โกดังสามารถขอสถานที่ผลิตอย.ได้ไหมคะ มีคำถามมากมายนะคะ เข้ามาในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.ว่า ถ้าสถานประกอบการของเขาหรือสถานที่ผลิตของเขาเป็นโกดัง จะสามารถขออย.สถานที่ผลิตได้อาหารได้ไหม เดี๋ยววันนี้พี่มนจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าสถานที่ผลิตอาหารของอย.เขามีกฎเกณฑ์ยังไงนะคะ กฎเกณฑ์ของสถานที่ผลิตอาหารจะเริ่มตั้งแต่สิ่งแวดล้อมภายนอก นะคะ ตัวอาคารแล้วก็ภายในของสถานที่ผลิตนะคะเรามาดูกันทีละประเด็นก่อนนะคะ ประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ สถานที่ผลิตอาหารของอย.กำหนดไว้เลยว่า สถานที่ผลิตอาหารนั้นจะต้องตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นยังไง อันที่1เลยต้องดูภายนอกของสถานที่ผลิตอาหารของเราว่า สถานที่ผลิตอาหารของเราจะต้องไม่อยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละอองมาก นะเนื่องจากเวลาเราเปิดประตูเข้าออกสถานที่ผลิต ถ้าอยู่ในบริเวณแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองมากเนี่ย ฝุ่นละอองเหล่านั้นอาจจะเข้ามาในสถานที่ผลิตได้ เพราะฉะนั้นต้องดูปัจจัยที่ 1 เรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องฝุ่นละอองนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของน้ำ สถานที่ผลิตอาหารจะต้องไม่อยู่ในบริเวณที่มีน้ำขังเฉอะแฉะ นะคะต้องดูรอบๆ ถ้ามีน้ำขังเฉอะแฉะ จะต้องพยายามกำจัดน้ำขังเฉอะแฉะเหล่านั้นออกให้หมด นะคะ เรื่องฝุ่นแล้วเรื่องน้ำแล้วนะคะ ถัดไปก็คือเรื่องของ คอกสัตว์นะถ้าในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานี้เท่าไหร่ แต่ถ้าต่างจังหวัดต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าสถานที่ผลิตอาหารของเราไม่ควรอยู่ในบริเวณที่เป็นที่เขาเลี้ยงสัตว์ หรือเป็นคอกสัตว์ เนื่องจากว่าสิ่งปฏิกูลจากสัตว์อาจจะปนเปื้อนหรือบินปลิวเข้ามาในสถานที่ผลิตของเราได้ นะคะ หลังจากนั้นถ้าเราดูแล้วโอเค เรียบร้อยละ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือสถานที่ผลิตของอาหารของเราเนี่ยภายนอกเนี่ยค่ะจะต้องไม่มีสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตวางเกะกะ รกอยู่ด้านนอกนะคะถ้ามีนะต้องเก็บให้หมด นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือปัจจัยข้อที่1ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะซึ่งพี่มนว่าส่วนใหญ่โกดังเนี่ยมักจะตั้งอยู่บริเวณที่เป็นโกดังด้วยกัน เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา นะคะแต่อย่างที่บอกดูก่อนนะคะว่าสภาพแวดล้อมของเราเหมาะสมไหม ทำได้โอเคผ่านข้อ1ละ มาดูข้อ 2 คือตัวอาคารนะคะตัวอาคารของสถานที่ผลิตตามกฎอย.เขากำหนดไว้ว่าจะต้องสร้างด้วยวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงและถาวรนะคะซึ่งพี่มนว่าโกดังส่วนใหญ่ก็ทำจากวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงถาวรอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นตัวอาคารไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ นะผ่าน2ข้อนะคะสภาพแวดล้อมและตัวอาคารคราวนี้มาถึงภายในกันละ นะคะอันนี้สำคัญมากภายในนะคะว่าโกดังที่คุณจะใช้ทำเป็นสถานที่ผลิตอาหารเนี่ยต้องดูก่อนว่าโกดังอันนั้นคุณใช้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะถ้าทำกิจกรรมแค่หนึ่งอย่างก็คือทำเป็นสถานที่ผลิตอาหารอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าทั้งโกดังคุณเป็นสถานที่ผลิตอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าโกดังอันนั้นที่คุณจะใช้เป็นสถานที่ผลิตอาหารมีกิจกรรมมากกว่า1อย่างเช่นโกดังนั้นคุณจะทำเป็นออฟฟิศด้วยนะหรือโกดังนั้นจะมีส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยด้วยอันเนี้ยต้องดูละต้องดูเรื่องอะไรดูเรื่องทางเข้าออก นะคะเพราะสถานที่ผลิตอาหารอย.กำหนดไว้เลยว่าห้ามใช้ทางร่วมกับกิจกรรมอื่นๆเช่นถ้าโกดังอันนั้นเป็นออฟฟิศด้วยทางเข้าออกจะต้องแยกจากกันโดยเด็ดขาดนะหรือโกดังนั้นมีส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยด้วยก็จะต้องแยกทางเข้ากับออกอย่างเด็ดขาดไม่ใช้ทางร่วมกันนะคะอันนี้คือเรื่องสำคัญนะคะเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของ ฝ้าไอ้เพดานเขาเรียกเพดานนะคะเพราะส่วนใหญ่โกดังที่เราไปเช่ามาเนี่ยมักจะเป็นเพดานสูงแล้วก็ไม่มีฝ้า ซึ่งไม่ได้สถานที่ผลิตอาหารจะต้องมีฝ้าที่ปิดเรียบร้อยนะคะเนื่องจากถ้าไม่มีฝ้าเนี่ยเป็นเพดานสูงๆเนี่ยจะเห็นว่าข้างบนมันจะมีพวกเหล็กอยู่มันมีโอกาสที่ฝุ่นละอองจะหล่นลงมาโดนอาหารได้เพราะฉะนั้นจะต้องตีฝ้านะคะซึ่งฝ้าเป็นได้ทั้งฝ้าเรียบและฝ้าทีบาร์ถ้าฝ้าเรียบก็คือจบมันก็เรียบอยู่แล้วไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเป็นฝ้าทีบาร์คุณต้องดูดีๆนะคะรอยต่อระหว่างทีบาร์ที่เป็นแต่ละชิ้นนะคะอันเนี้ยต้องต่อให้สนิทอย่าให้มีรอยเผยอกันนะคะอันนี้ต้องดูนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของภายใน นอกจากฝ้าแล้วมาดูเรื่องพื้นกันนะซึ่งพี่มนว่าส่วนใหญ่พื้นของโกดังก็จะเป็นพื้นที่ทำด้วยวัสดุแข็งแรงอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือเทปูนก็ดีได้หมดนะคะอย.ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นแบบไหนคุณจะเทปูนหรือปูกระเบื้องก็ได้แต่พื้นนั้นจะต้องเป็นพื้นที่เรียบถ้าคุณเทปูนก็ต้องเทปูนเรียบนะอย่าให้มีรอยแตกหรือรอยกระเทาะ เช่นกันถ้าปูกระเบื้องก็ต้องปูกระเบื้องให้เรียบอย่าให้มีกระเบื้องนั้นมีรอยแตกหรือรอยกระเทาะ นะคะฝ้าไปแล้วเพดานไปแล้วคราวนี้มาถึงผนังนะคะโกดังแน่นอนผนังอันใหญ่ของเขาอ่ะมันก็คงทำด้วยวัสดุแข็งแรงถาวรอยู่แล้วแหละ แต่เวลาคุณจะต้องมากั้นห้องแต่ละห้องในโกดังนะอันได้แก่อาจจะเป็นห้องแต่งตัวห้องผลิตห้องบรรจุห้องเก็บสินค้าเก็บวัตถุดิบหรือห้องล้างอุปกรณ์คุณจะต้องกั้นห้องนะการกั้นห้องของอย.จะต้องกั้นตั้งแต่ พื้นจรดเพดานนะไม่สามารถกั้นลอยๆคุณบอกโอเคกั้นห้องมันกั้นแค่ถึงตั้งแต่พื้นจรดแล้วก็ลอยๆมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องกั้นตั้งแต่พื้นจรดเพดานนะคะซึ่งวัสดุในการกั้นอย.ไม่ได้กำหนดว่าต้องใช้อะไรขอให้เป็นวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงและถาวรนะคะคุณอาจจะกั้นด้วยกระจกแล้วมีกรอบอลูมิเนียมก็ได้ หรือกั้นด้วยผนังเบา หรือจะกั้นด้วยก่ออิฐอะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าต้องอย่างที่พี่มนบอกต้องมั่นคงและแข็งแรงถาวรนะคะจะไม่สามารถเอา partition ซึ่งแบบเป็นผนังกั้นที่เรากั้นตามออฟฟิศที่เป็นกั้นชั่วคราวมากั้นอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวอาคารข้างในการกั้นห้องข้างในอันนี้สำคัญที่สุดนะคุณจะต้องดูว่าการกั้นห้องจะต้องกั้นห้องให้เขาเรียกว่าสอดคล้องกับลายผลิตของคุณนะคะกั้นห้องให้เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าคำถามที่ว่าโกดังสามารถใช้เป็นสถานที่ผลิตอาหารได้ไหม ถ้าคุณตามกฎเกณฑ์ที่พี่มนเล่าให้ฟังใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่มนจะมีตัวอย่างของโกดัง ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่พี่มนดูแลอยู่นะคะ ลักษณะเขาเป็นโกดังนะคะเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าโกดังเหล่านั้นสามารถใช้ทำสถานที่ผลิตอาหารได้ไหมนะคะ ถ้าทางคุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูคลิปนี้แล้วยังมีคำถามหรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโกดังของหนูสามารถขอสถานที่ผลิตอาหารได้ไหม สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวพี่มนไปตอบให้ค่ะ สาระดีๆเกี่ยวกับอย.สามารถติดตามพี่มนได้ในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะ และ YouTube Channel พี่มนเล่าเรื่องอย.แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ